สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนะคะ ช่องเลขลาภลอยพารวยนะคะทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ตัวเลขย้อนหลังทั้งหมดค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ขอให้ท่านผู้ที่กดติดตามช่องนะคะ โชคดีกันทุกๆคนเลยนะคะ โปรดกดติดตามช่องไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ต่อๆไป ของแอดด้วยนะคะ ชอบก็กดไลค์คลิปให้กับแอดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเลขต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ยังเข้ามารับชมคลิปนะคะ แล้วก็ กดไลค์ให้กับแอดนะคะ ถ้าไม่ไลค์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูเฉยๆไปนะคะ ก็งวดที่ผ่านมานะคะ 1 กรกฎาคมงวดที่ผ่านมานั้นนะคะ เลขที่ออกนะคะ 3 ตัวเอาเรามาสรุปผลกันเนาะ2ตัวบนนะคะหวยรัฐบาลไทย 3 ตัว 6 ตัวที่ออกนะคะ 949 นะคะ 246 นะคะ แล้วก็ส่วน 2 ตัวออก 91 นะคะ เสียดายมากเลยนะคะ 2 ตัวสำหรับนะคะ 2 ตัวบนนะคะ เด่นนะคะ ออก 46 นะคะ ออก 46 เนาะ แต้ม 0 นะคะ เด่นที่ 6 นะคะ แอดติ๊กไว้แล้วนะคะซูมเข้าไปใกล้เผื่อใครไม่เห็นนะคะ แอดติ๊กไว้แล้วนะคะ อยู่ที่ 5672 นะคะ ก็ได้เลข 6 มา มันชนกัน 4 ตัวเลยนะคะ แอดไม่รู้จะเอาตัวไหนให้ดีนะคะ ได้มาที่ 46 นะคะ ลงที่ 6 พอดี ส่วนแต้มนะคะ แต้ม 0 นะคะ แอดติ๊กไว้อยู่ที่ 890 นะคะ มา 46 นะ ได้แต้ม 0 นะ ไม่มีแต้ม 2 กับ 4 ถูกนะคะ ไม่มีแต้ม 2 กับ 4 นะคะ 2 ตัวบนไม่มี 0 ไม่มี 0 นะคะ 2 ตัวบนออก 46 นะคะ ไม่มี 0 จริงๆด้วย ส่วนเด่นนะคะที่แอดให้ไปนั้นนะคะ เสียดายมากๆ แอดไม่ได้ มาร์กเอาไว้นะคะ เพราะว่าตัวไหนมันก็เด่นทั้งนั้นเลยเนาะ มันมา 46 ตรงๆนะคะ เพราะแอดให้ 2 ตัวบนออกตรงๆนะคะ 46 ตรงนี้ผ่านนะ เพราะว่าแอดให้เด่นนะคะ ใครคิดว่าเลขเยอะก็ผ่านก่อนเนาะ เพราะว่าช่องของแอดนะคะเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเลขมาทุกตัวมันก็เด่นทุกตัวนะคะ แอดไม่รู้จะให้ตัวไหน แต่ก็พยายามเน้นนะคะ เน้นตัวที่ โดนที่ถูกที่สุดนะ ให้นะ มันจะกลายเป็น แอดไปจับอยู่ในกลุ่มเด่นสักงั้นนะคะเพราะงวดที่แล้วมันเข้าทั้ง บนทั้งล่างเลยนะ ส่วน 2 ตัวล่างนะคะ 2 ตัวล่างนะ ก็เสียดายตรงที่เลขมันหลุดเห็นไหมอะเด่นมันหลุดนะคะ ไม่มี 9 กับ 1 สักตัวเลยทุกคน หลุดจริงๆ ถือว่าไม่ผ่านนะ แอดก็พยายามปรับปรุงสูตรนะคะ ส่วนแต้มนะคะ มาแต้ม0นะ ก็ยังผ่านอยู่นะแต้มนะ 91 ไม่มีเลย นะ ต่อไปก็ งวดวันที่ 16 นะคะ 16 กรกฎาคม 68 นี้เลย งวดใหม่ของเรานะคะ มาแล้วแอดคำนวณเรียบร้อย ที่จริงอ่ะแอดอยากมีเวลาทำ3ตัวบนให้นะ จริงๆนะ อยากมีเวลาทำ3ตัวบนให้จริงๆ เพราะว่า มันอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะเลยอะแต่ว่ามันไม่มีเวลา <laughs> จะพูดทำไมเนาะ <laughs> โอเค อ่ะ2ตัวบนนะคะหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะคะ เลขที่เด่นนะคะมา เลขที่เด่นนะคะ ตามนี้เลยจ้า เด่น 901246 อ้าว 901246 ชนกันที่กี่ตัว 4 ตัวอีกแล้ว มี 0 1 2 6 ชนกันที่ 4 ตัวอีกแล้วนะคะ 0 1 2 6 นะคะ 2 ตัวบนงวดนี้นะคะ แต้มเป็น 1 4 8 9 5 6 นะคะ แต้มนี่ก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะ แต้มมันจะให้เป็นคี่ทั้งหมดนะคะ ก็คือ 195 นะคะ ส่วน แต้มไม่มี 2 นะคะ ไม่มี 2 เนาะ ไม่มีแต้ม 2 2 ตัวบนงวดนี้ 2 ตัวบนงวดนี้ไม่มี 5 ใครยังชอบ 5 ก็สามารถไปเสี่ยงโชคกันได้นะ แต่สำหรับเด่นที่แอดจะให้ทั้งเด่นทั้งรองนะ แอดให้ติด 5 มาด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูเด่นกันนะคะว่าแอดจะให้ตัวไหนบ้าง เด่นนะคะ 2 ตัวบน แอดให้ตัวนี้เลยค่ะ 10 01 เป็นเลขที่ไม่น่าจะมานะ เลขที่น่ากลัวมากๆเลย 92 นะคะ 23 โอ้โห ตัวเบิ่มเพิ่ม เป็นเลขที่แบบ ไม่น่าจะมามั้ง 1001 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> แต่มันก็ไม่แน่นะทุกคน แล้วก็ 81 อันนี้เด่นนะคะ 63 มันอาจจะทำแม่งทำแม่งนิดนึงนะ 27 หมายถึงว่ามันอาจจะแบบ เอ้ย เลขอะไรเนี่ย มันไม่น่าจะมาหรือเปล่าเนาะ อันนี้แอดก็ไม่รู้เนาะ ก็มันเลขตามนี้นะ 10 01 81 18 กลับแล้วนะคะ กลับให้แล้วนะ 2 ตัวบนตรงๆนะ ถ้าออกแบบอื่นก็คือแบบพลาดมาก ถ้ามันออกสลับกันก็คือพลาดมาก 90 65 ให้น้อยชุดนะคะ ใครยังชอบเลข 5 65 05 เพราะงวดที่แล้วมันออกอะไรนะ 46 ใช่ไหม 46 อาจจะออก 63 ถอยไปนิดนึง 1 แต้มเงี้ย อาจจะขึ้นมา 1 แต้มไม่ได้เป็น 65 ก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> มันจะออกอย่างนี้หรือเปล่าทุกคน โอเค มีทั้งหมด 8 9 10 11 11 ตัว มาจัดรองกัน เดี๋ยวก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเน้นให้นะ จัดรอง แอดก็ไม่รู้ว่างวดนี้ จะโดนปังปังเฮงเฮงกันอีกเปล่านะ ไม่รู้จริงๆเลยทุกคน อ่ะ 21 ใครชอบเลขนี้ 12 21 12 03 ใครชอบ 67 61 07 83 87 98 25 ใครยังชอบเลข 5 นะคะ 85 เสี่ยงโชคกันได้นะ โอเค มาเรามาเน้นเลขกันดีกว่านะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา วายประกาศตก ขอโทษขออภัยนะทุกคน โอเค เด่นนะคะ เน้น แอดขอเน้นนะคะ เป็นตัวที่แบบ ไม่น่าเน้นก็อยากเน้นอ่ะ ก็เน้นก็ได้อะ 01 92 สวยนะ 92 63 อ่ะ 65 อ่ะ 27 18 น่าใครชอบ 92 แอดชอบมากๆเลยนะคะ ให้ตัวไหนอีกเนาะเดี๋ยวกันเนาะ แล้วก็จะเป็นแต้ม 9 อ่ะ 18 ใครชอบบ้าง ติดไว้ฮะ 1 กับ 9 เนาะ ชอบ 63 ไหม อ่ะ ส่วนรอง แอดเน้นนี่เลย 98 ชอบมากมาก มาไม่มาแอดก็ไม่รู้นะ 98 87 แต้ม 5 แต้ม 7 แต้ม 5 นะ อ่ะดูเอาคนเดียวนะ ใครชอบ ตามนี้ค่ะ ตามนี้นะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน สามารถไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะคะ เนาะเลขแอดก็มีอยู่แค่นี้แหละนิดเดียว แค่นี้จริงๆ แต่มันมีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะคะ งวดที่แล้วก็ให้ งวดที่แล้วเอามาเปรียบเทียบกับงวดที่แล้วนะ ขอให้ดูก่อนให้ดูก่อนเนาะ มาเปรียบเทียบกับงวดที่แล้วนะ แอดบอกอะไรนะ2ตัวบนนะเอาดูนะ2ตัวบนไม่มี0นะ ถ้าตัด0ออกนะ อันนี้0นะ ตัดออก ออก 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 มันจะเหลือไม่กี่ตัว แต่มันก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเข้าด้วยนะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดที่แล้วเข้านะอันนี้งวดที่แล้วนะ มาดูนะ เลขมันไปไหนนะ งวดที่แล้ว อ่ะ งวดที่แล้ว อุ๊ย ใช่เหรอ <laughs> อันนี้2 มิถุนาโอเค มิถุนาถูกแล้วถูกแล้วงวดที่แล้ว อันนี้คืองวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วแอดบอกว่า2ตัวบนไม่มี8นะคะ2ตัวบนไม่มี8มันก็ไม่มี8จริงๆ ถ้าตัด8ออก ทุกคนมันจะเหลือแบบไม่กี่ตัว แต่มันก็ยังมาเข้ารอง มันก็เข้า92ตรงๆอยู่เหมือนกัน เหมือนอันนี้เหมือนกัน ถ้าสมมติตัด0ไปเงี้ยไม่กี่ตัวเงี้ย อ่ะ มันก็ยังเข้าเด่นบนเหมือนกัน46ตรงๆเลยนะทุกคนดูกันเอาเองเฮ้อะ ใช่ไหมถูกปะแต่เลขอะมีแค่นี้นะไม่ได้มีเป็นร้อยตัวให้นะคะ ไม่ได้มีเป็นร้อยตัวให้นับเลขได้เลยนะคะ ถึงไหม20ตัวถึงไหม ถึงไหม30ตัวถึงไหมอะ ถึงไหมล่ะ ใช่ไหมเพราะมันโดนตัดออกไงอ่ะ ใครเสี่ยง ใครที่ชอบเสี่ยง ใต้ดินก็ น่าจะได้อยู่ตัว5 บาทเงี้ย10 บาทอุ้ยพูดได้ปะเนี่ย เดี๋ยวช่องโดนแบนนะขอโทษขอโทษไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวช่องฉันจะโดนแบน อ่ะรอผล ไปพร้อมๆกันทุกคนนะ16 ช่องนี้2ตัวบนตรงๆนะคะ2ตัวบนตรงๆทุกคนอ่ะใครที่ คิดว่า2ตัวบนไม่มี5เนี่ยก็ตัด5ออกเพราะ5มันมีแค่4ชุด1 2 3 4 4ชุดมันก็เหลือไม่กี่ชุดชุดนี้ก็จะเหลือแค่9เนาะ9ชุด ชุดนี้ก็จะเหลือแค่9ชุดเหมือนกันทุก2ตัวนี้ก็18ชุดนะคะ18คู่เอง ไม่ถึง20อ่ะ มันต้องมาทีนะ เนาะ แต่แอดไม่รู้ว่า มันจะมาตัวไหนนะสิ <laughs> ไม่รู้จริงๆอ่ะมา2ตัว 2ตัวล่างหวยรัฐบาลไทยงวดนี้มีความมั่นใจอีกแล้วอันมั่นใจอะไรไม่รู้แปลกๆมั่นใจทีไรก็ นะตลอดเลย <laughs> ก็ขอให้มาบนมาล่างนะงวดนี้นะ2ตัวล่างงวดนี้นะ ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะคะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านละกันเนาะ สำหรับเด่นนะคะ2ตัวล่างงวดนี้ได้6 7 8 9นะคะ0 3 6 7 8 9 0 3นะคะ แล้วก็แต้ม ได้8 9 0 1 2 4ให้เด่นที่803อะ803เพราะว่าเวลามันเด่นแล้วมันชนกันหลายตัวมันชนบางทีมันชนกัน4ตัว5ตัวอย่างเงี้ยมันเยอะอ่ะแอดก็พยายามคำนวณให้มันแค่อยู่ในกรอบแค่นี้พอละ3ตัวเนาะ เด่นนะถ้าสมมุติว่ามันไม่มาเด่น3ตัว803นี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ <laughs> ก็อาจจะมาเด่นตัวอื่นก็ได้เนาะใครจะไปรู้นะคะส่วนแต้มนั้นนะคะแต้มก็จะมี890แล้วก็4นะคะ8904เป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ชนกันนะที่ชนกันแล้วลองคิดว่าถ้าเลขคู่อ่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเลขคู่ อย่างน้อย1ตัวนะคะมันจะต้องมีเลขคู่อย่างน้อย1ตัว ส่วนถ้าเป็นคี่กับคี่อ่ะมันไม่น่าจะมานะอันนี้แอดก็เดาเอานะ อ่ะเด่นมาอีกแล้ว35 36นะคะ37ได้แต่เลขคี่มา64เดี๋ยวจะ อันนี้ไหม53 63 7 73นะคะ54ชุดรอง รองนะคะ รองก็ 95 90 74 93 59 09 00 39 20 04 65 แล้วก็ 57 29 75เอาหลุดเฟรม ขอโทษขออภัยด้วย อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เราจะมาเน้นย้ำให้นะคะ ที่แอดบอกว่าแอดสันนิษฐานเอาไว้นะ ว่าเลขตรงแต้มเนี่ยมันเป็นเลขคู่เยอะ 8 9 8 0 4 เป็นเลขคู่แล้วมีคี่ตัวเดียว อ่ะ อันนี้แอดก็ไม่รู้ว่าจะมาคู่หรือคี่นะ เนาะ ก็สันนิษฐานไว้ แต่แอดคิดว่าน่าจะมีในนี้ ต้องเป็นคู่กับคี่หนึ่งชุด หรือเป็นคู่กับคู่หนึ่งชุด อาจจะเป็นไปได้นะ อันนี้มันเป็นคี่หมดนะ แต่แอดก็ยังไม่แน่ใจเขียนย้ำไปก่อนนะว่า 35 นะคะ 36 ก็มีสิทธิ์ที่จะมาแล้วติดดาวไว้ 46 ติดดาวไว้นะคะ ขอเป็นดาวดวงที่2 แล้วก็ 54 ติดดาวไว้ 1 ดวงนะคะ เป็นแบบนี้นะ 36 น่าสนใจมากๆเลยค่ะเนาะแอดชอบนะ 36 งวดนี้แอดชอบ 36 กับ 64 2 ชุดเนี่ยไม่รู้จะยังไงดีนะ ก็ถ้าชนกับอาจารย์ท่านไหนท่านอื่นก็อาจจะมีสิทธิ์ก็ได้นะ อาจารย์ดังๆที่เขาเก่งๆนะคะ 95 59 90 นะคะ แล้วก็ 09 00 อาจจะมีสิทธิ์มากก็ได้นะ แล้วก็จะมีแค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีละ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะสำหรับงวดนี้นะคะ2ตัวล่างขอให้มานะคะ36หรือ64ก็ได้อะ36 64ใครชอบ35เลขคี่บ้างนะคะแล้วแต่ แต้ม8แต้ม8อ่ะให้3ดาวเลย35ก็ได้ แต้ม9แต้ม0ใครชอบ โอเค ก็มาเขียนนะคะรอผลไปพร้อมๆกัน 16 กค 68 ใจและแอดอยากทำช่องหวยลาวมากเลย แต่มันไม่มีเวลาจริงๆแหละ ทุกคน <laughs> ใครเห็นบ้างใครอยากแคปไปได้นะคะ ตามนี้เลยเลขตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เราไปรอ ลุ้นกันหลังหวยออกนะคะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะสำหรับงวดนี้แล้วใครยังไม่แน่ใจนะคะ2งวดที่ผ่านมาแล้วนะคะ แอดก็ให้ดูผลไปแล้วสรุปผลไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่แน่ใจเอางวดที่3ไปดูก่อนก็ได้นะคะ ว่ามันจะเข้าบนหรือเข้าล่างหรือเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เป็น2ตัวบน2ตัวล่างนะคะ ในแผ่นเดียวกันนะคะแอดไม่แยกชุดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝากคำเตือน ท้ายคลิปนะคะ เจอกันหลังหวยออกนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมคลิปนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆนะคะ ขอให้ทุกท่านผู้ที่เข้ามากดติดตามช่องโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ